ทำไม ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ พระองค์ท่านบอก ให้ อนุรักษ์ดินน้ำป่าเนี่ยมันจะอยู่คู่กัน ถ้าอนุรักษ์ป่าก็คืออนุรักษ์น้ำนั่นแหละ ถ้าจะเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งก็คืออนุรักษ์ป่านั่นแหละ ถ้าจะเอาเก็บน้ำอย่างเดียวทำเป็นแก้มลิงที่มองเห็นเวิ้งว้าง โดยทำบ่อให้ตัน ยังไงมันก็ระเหิดขึ้นข้างบน ยังไงมันก็แห้ง เพราะฉะนั้นเก็บไว้ใต้ดินนี่ถ้ามีทางเก็บนะ เป็นอีกส่วนหนึ่งมันก็จะดีที่สุดนะอันนี้คือ บ่อที่ เป็นแนวคิดที่ <laughs> มันสมัยก่อนนะมันมีป่าไม้เยอะใช่ไหมครับ คนใช้น้ำใต้ดินกันน้อย ใช้น้ำใต้ดินน้อยเนี่ย ไอ้น้ำมันก็จะตื้น ป่าไม้มันเยอะในน้ำมันก็จะซับลงดินได้เยอะมาก
บ่อต้นแบบของลุงนี่ใช้มาตั้งแต่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
20 กว่าปีแล้ว
นะฮะ
นี่ต้นแบบดูรากไม้ดันจนแตกหมด
อืม
แล้วก็บ่อแล้วก็เจาะบ่อบาดาลตรงนี้เจาะบ่อที่สูบน้ำขึ้นอ่ะ
อืม
ที่อะไรตรงนี้ก็เลยเป็นน้ำลง ข้อสันนิษฐานมีปีนึง มีปีนึงซึ่งน้ำข้างบนเนี่ยน้ำมันหลากใช่ไหมครับ เราไม่ให้ลง น้ำไม่ให้เข้ามาในสวนนะมีแค่น้ำฝนเนี่ย บ่อตัวนี้ครับ บ่อตัวเนี้ยคือบ่อบาดาลเนี่ยเอาปั๊มตั้งตัวนี้มันสูบขึ้น สูบ ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงมันแห้งอะครับ มันแห้งทำไงรู้ คือสูบแล้วมันน้ำมันหลุดหล่นบ่อเนี่ยคือน้ำไม่ขึ้นแล้ว รออีกสักวันนึงก็สูบได้อีก ได้ชั่วโมงเดียว เสร็จแล้วก็สูบใหม่อะไรเงี้ย กี่ไร่เนี่ย ถ้าพื้นที่ตำบลหนองกุลามีกี่ไร่ก็เท่านั้นแหละครับ ทั้งทำนาทำสวนทำอะไร
อืม
ก็นั่นแหละ ก็ทำ
ไม่มีแม่น้ำผ่าน
ไม่มี
ไม่มีหนอง ใช้น้ำ
ใช้น้ำบาดาลอย่างเดียว
มีใช้ตลอดปี
ตลอดปีตลอดหน้าแล้งเนี่ย แต่หน้าฝนนี่ก็จะมีน้ำฝนช่วยบ้าง แต่ว่าเขาก็ยังใช้น้ำบาดาลอยู่ เนี่ยก็คือปัญหาน้ำทำไมว่าต้องเอาน้ำลงใต้ดินเพื่ออะไร ก็เพื่อเราจะเอาลงใต้ดินได้เยอะๆ